คือพูดง่ายๆว่า มนุษย์เรามีวงรอบอย่างเงี้ยแต่โลกมันก็มีวงรอบของมันมันคนละวงกันนะ
ครับอย่างเช่นที่พระนนท์บอกว่า พุทธเจ้าเนี่ย ที่พุทธเจ้าบอกว่า
เจริญถ้าเจริญอิทธิบาทก็จะอยู่ได้
จะ
หนึ่งกัปที่พระเจ้าแสดงไว้ใช่ไหม
120 ใช่ใช่ครับก็กับมนุษย์ใช่อ๋อ
หมายถึงกัปมนุษย์ กัปมนุษย์ในที่นี้หมายถึงพระพุทธเจ้าหมายถึง100 ปี กัปมนุษย์ตรงนี้นะ หมายถึง100 ปี
100 ปี
ไม่ใช่ กัปนี้นะ ไม่ใช่กัปหนึ่ง อสงไขยกัปนี้นะ
ครับ
หมายว่าถ้าเกิดพระองค์เจริญอิทธิบาทก็จะมีอายุได้ถึง
100 ปี
หนึ่งรอบของมนุษย์ที่ในขณะนั้น ใช่ไหมเพราะรอบของมนุษย์มันบอกไม่ได้ที่บอกกันไว้ว่า
ครับ ตั้งแต่
แล้วแต่วันอย่างนี้ตอนเนี้ยรอบของมนุษย์ก็คือ 75 ปี
ลด ลดลง
ใช่ไหม
ครับ
แล้วถ้ามนุษย์มีอายุยืนสูงสุดก็จะได้
หนึ่งอสงไขย
หนึ่ง อสงไขยกัปนั่นคือรอบมนุษย์แต่รอบมนุษย์หมายถึงอายุในระดับนั้นเนี่ยหนึ่งกัปของมนุษย์ในช่วงนั้นช่วงนั้นช่วงนั้นเนี่ยมันเท่าไหร่ มันไม่ใช่หนึ่งอสงไขยกัปนะ อันนี้หมายถึงกัปมนุษย์นะ
ครับ ครับ
แต่ส่วนกัปของโลกก็อีกรอบหนึ่งอีกรอบของโลกก็อีกแบบหนึ่ง มันคนละวงกัน นะ ก็ตอนนี้บอกใครมีอายุ75 ปีก็แปลว่ามีอายุได้หนึ่ง
กับมนุษย์
กัปมนุษย์ ถ้าพระพุทธเจ้าอยู่อีก20 ปีก็แปลว่า มีอายุได้หนึ่งกัป เพราะว่าช่วงนั้นมนุษย์มีอายุ100 ปี
100 ปี
ปี
ใช่ไหม
ที่บอกว่ามีอายุใครมีอายุมากก็ได้100
ครับ
ปีเกินกว่านั้นก็มีแต่
เกินกว่านั้นก็ไม่ถึง200 ปี
อืม
ใช่ไหม
ใช่
ภายใน 199 ปีอะ
ก็120 ปี 160 ปี พระอะไรนะ พระพากุละมีอายุ160 ปีในยุคนั้นใช่ไหม เป็นฆราวาส80บวชพระอีก80พระอานนท์120ใช่ไหม <coughs> อันนี้บอกว่าเกินกว่านั้นก็นิดหน่อยแต่ก็ไม่ถึง200 ปี ใช่ไหมแต่อายุจริงๆของมนุษย์ก็ตีไว้100
ใช่
ปี เนี่ยไม่มี ส่วนมากก็แต่อายุมนุษย์เรามันมีอายุไม่แน่นอน อาจจะต่ำกว่าก็ได้อาจจะสูงกว่าก็ได้แต่ว่าเอาโดยมากอายุมนุษย์ก็จะอยู่ประมาณ100 ปีในยุคนั้น เกินไปก็นิดหน่อยอย่างมากแต่ก็ไม่ถึง200 ปี ใช่ไหม ท่านแสดงเอาไว้อะ มันกลับของพระพุทธเจ้าที่ตัดกานนท์เนี่ยหมายถึงในยุคมนุษย์ในยุคนั้นเนี่ย ครบอายุ100 ปี ถ้าพระองค์อายุ120 ปีล่ะก็ถือว่าเป็นหนึ่งกัปนั่นแหละ นะ เพราะว่ามันเกินไปนิดหน่อยใช่ไหม
ครับ
เจริญอิทธิบาทเจริญถ้าเกิดว่า พระองค์เชี่ยวชาญในการเจริญอิทธิบาทขึ้นมาแต่ว่าพระองค์ก็ดับตอนที่80 ปีก็แปลว่าอายุยังไม่ครบ100 ปี ยังไม่ครบกัป เมล็ดพันธุ์ประกาศเนี่ยมันเล็กกว่าเมล็ดงาอีกนะ มันกลมๆเล็กๆใช่ไหม
เล็กๆกลมๆครับ
กลมๆเล็กๆอ่ะ นะเอาใส่ไป100 ปีเอาออกเม็ดหนึ่งอันนี้เขาอุปมาให้ฟังไม่มีใครมาออกแล้วมันตายกันหมดนะ ใช่ไหม100 ปีออกเม็ดหนึ่งเอา100 ปีออกเม็ดหนึ่งจนกว่าในนี้หมดไปถึงจะนับเป็น หนึ่งกัป
เป็น กับ
หนึ่งอันตรกัป ใช่ไหม
ครับ
มันนานไหมอ่ะแต่ที่ผมตั้งไว้ว่า เอาเลขหนึ่งตั้งเอา100เอา0 140ตัวต่อท้ายเข้าไป นับเป็นหนึ่งอสงไขย
เขาบอกไว้ใส่ไว้กี่เม็ดครับเมล็ดผักกาด
เขาไม่บอกนี่เขาบอกว่าใส่จนเต็มอ่ะ
อืม
จะนับได้เหรอขนาดนั้นน่ะ
ใครจะไปนับอ่ะใครกำเดียวท่านก็นับไม่ได้แล้วมันมีกี่เม็ดใช่ไหม
ครับ
แต่นี่โอ้โหมันกว้างระยะวงกลมไปเนี่ย166 กิโลเมตรน่ะ พูดถึงว่าอำเภอทั้งอำเภออ่ะแล้วก็สูงไป16 กิโลเมตรอ่ะ
ใส่จนเต็ม
เป็นสตราโตสเฟียร์นั่นแหละ
แล้ว100 ปีออกเม็ดหนึ่งไม่ใช่ปีละเม็ดนะ ใช่ไหม นี่เขาอุปมาให้ฟัง แต่ถ้าบอกว่า ถ้าจะบอกเป็นตัวเลขอ่ะ มันพูดไม่ได้เนี่ยหนึ่ง นะคูณด้วยศูนย์ นะ140ตัวอย่างเงี้ย ใครจะไปบอกได้ว่ากี่ปีวะ บอกได้ไหม
ไม่ได้ครับ
บอกไม่ได้ ใช่ไหม ดังนั้นหนึ่งอสงไขยเขาจะเราเอาตัวเลขมาใส่มันก็140 0 140ตัว ยกกำลังไป แต่เขาเลยอุปมาแบบนี้